สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนด้วยนะก็วันนี้กลับมาเรื่องของดันธาตุอีกแล้วนะผมจะบอกว่าคุณต้องอัพตัวอะไรนะในการจะผ่านดันธาตุเพียงแค่อัพตัวละครตัวนี้ผ่านทุกดันเลยครับมาแต่ว่าก่อนนั้นรับชมสิ่งน่าสนใจก่อนถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights หรือเกมอื่นอีกมากมายผมขอแนะนำร้าน TGS TERMGAMESHOP สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเติมไวมากๆตลอด 24 ชั่วโมงมีให้ทักได้หลายทางทั้ง LINE Facebook แล้วก็หน้าเว็บแล้วถ้าเกิดทัก LINE หรือ Facebook เนี่ยก็อย่าลืมแจ้งชื่อผมได้เผื่อจะมีโปรโมชั่นดีๆให้แล้วก็เขามีโปรโมชั่นรายเดือนด้วยลองเข้าไปดูก่อนได้ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่ TGS TERMGAMESHOP เท่านั้น ใช่แล้วตัวที่คุณต้องอัพนั่นคือปาสคาลนั่นเองครับรวมถึงดันธาตุทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ดันทองด้วยนะแต่ว่าดันทองเนี่ยผมจะเล่นไม่ผ่านนะหมายถึงว่าเล่นแล้วกดออกแล้วกันนะเพราะมันไม่ได้คุ้มค่าอะไรเนาะงั้นเราเริ่มจากดันทองก่อนเลยแล้วกันไปไหนๆก็ไหนๆละโอเคเข้ามาข้างในก็มาพูดถึง mechanic ดันเหมือนเดิมแล้วกันก็คือบอสตัวเนี้ยเราต้องตีก่อนที่ให้มันตายก่อนที่มันจะโจมตีครบ5ครั้งไม่งั้นมันจะระเบิดตัวเองสร้าง damage 99,999 3ครั้งใส่ป่าตูก็คือโดนทีเดียวนี่คือระเบิดแน่นอนนะซึ่งเลือดของมันเนี่ยลืมไปมันมีเลือดอยู่ประมาณ3ล้านเอ้ย300,000 3ล้านเลยว่า3ล้านมันเยอะเกินไปหรือเปล่าโอเคตัวที่เขาแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะซึ่งผมจะใช้เป็นทีมนี้ไม่ได้ใช้ทีมเดียวกับเขาเนาะก็มาถึงเนี่ย setting skill ก็เป็น run buff เนาะก็เป็น buff ข้างล่างบิสกิตแล้วก็วิกตอเรียข้างล่างใช่ไหมแล้วก็วิกตอเรียข้างบนแล้วก็บนบนของลีน่าแล้วก็ราเชลนะประมาณนั้นหลังจากนั้นค่อยฉีด โอเคเข้ามาข้างในก็แน่นอน buff ข้างล่างของบิสกิตก่อนเนาะแล้วก็ คืออย่างที่บอกว่าห้ามโดนตีเกิน5ครั้งนะเพราะฉะนั้นไม่งั้นเราจะตายก็ยิง skill ข้างล่างของวิกตอเรียไปทำให้ฝ่าตูได้เวทเบาบางนะเวทเบาบางก็คือทำให้โดนเวทแรงขึ้นเนาะ โอเคแล้วก็ตีปอบแปะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นวิกตอเรียบนวิกตอเรียบนเนี่ยอันนี้คือ buff พลังเวทนะก็แน่นอน buff ให้ปาสคาวเนาะแล้วก็ตามด้วย skill ข้างบน2อันของลีน่าแล้วก็ในส่วนของไอ้นี่เลยในส่วนของราเชล แต่อันนี้คือผมคิดว่าไม่ต้องบนลีน่าก็ได้มั้งบนราเชลอย่างเดียวก็น่าจะตายแล้วมั้งผมคิดว่านะเพราะว่าเลือดมีแค่200,000กว่าใช่ไหม โอเคฉีดแรกได้ 140,000งั้นก็น่าจบละแล้วก็รี skill ฉีดอีกรอบนึง บอสก็น่าจะตายแล้วครับสำหรับบอสทองนะ ไม่ได้อึดมากเท่าไหร่ โอเคมาฉีด อึ๊บเรียบร้อยตาย เอาแล้วผมเผลอผ่านมาแล้วดิ ช่างมันเดี๋ยวผมซื้อบัตรเพิ่ม โอเค มาถึงดันไฟ ดันไฟเนี่ยใช้เป็นทีมนี้นะผมใช้ทีมนี้ผ่านก็แน่นอนว่าใส่ตัวคือจริงๆมันไม่ต้องใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะเช่นแบบใส่เป็นลีน่าเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่เลย
ประสานเป็นหนึ่งเดียว
อ่ะ แล้วก็ไปยิง ผมใส่ตัวกันไฟไปตัวหนึ่งนะเพราะปาสคาวผมค่อนข้างที่จะบางไปนิดนึงโอเคก็เข้ามาข้างในเนาะซึ่งแน่นอนว่า buff เนี่ยคือ run buff ให้มันหมดเลยนะแบบ buff ของบิสกิต buff ของไอตัววิกตอเรียบนล่างใช่ไหมล่างบนสิใช้ skill เรียงตามนี้แล้วก็ในส่วนของลีน่า แล้วก็ปาสคาวเนี่ยค่อยฉีดรีฉีดก็น่าจะจบได้เลยนะ dungeon นี้เพราะว่า dungeon ไฟเนี่ยเป็น dungeon ที่ค่อนข้างแรงแต่บางเนาะ โอเค ก็ buff ข้างบนของวิกตอเรียไป แล้วพอ buff ข้างบนวิกตอเรียเนี่ยปาสคาวเราก็จะตีแรงขึ้นแล้วนะจากการ buff damage เวทเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็ข้างบนของลีน่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ในส่วนของเจาะกรอบฝาตูก็จริงอะนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ทำให้เราเพิ่ม damage ในที่เราสร้างขึ้นอยู่ดีเนาะแล้วปาสคาวก็น่าจะฉีดรีฉีดก็น่าจะจบละผมคิดว่ามันน่าจะง่ายๆอย่างนั้นเลยนะ ไปฉีด อึ๊บ เอาเดี๋ยวฉีดเดียวตาย easy จัดทำไมดันมันง่ายขนาดนั้น โอเค ไป dungeon ต่อไปกัน ต่อกันที่ดันท่าน้ำก็ตัวละคร dungeon ท่าน้ำเนี่ยผมใช้ตามนี้ก็คือใส่เฟิงเยี่ยนมากันแข็งเนาะแล้วก็ลีน่ากับบิสกิต buff damage แล้วก็ตามด้วยปาสคาวอ่ะแล้วก็ต้องใส่โคลอี้เพราะว่ามันจะต้องเอามาตัด heal เนาะด้วย skill นี้ โอเคไป ก็แน่นอนว่ามาถึงเราก็จะ buff ในส่วนของบิสกิตก่อนเนาะแล้วค่อยต่อไปด้วย skill ตัด heal ของโคอี้เพราะว่าบอสเนี่ยปกติก็จะใส่ skill ตัด heal ไม่ใช่ skill heal เป็น skill ที่2นะมันทำให้เราใส่ skill ตัด heal เป็น skill ที่2ก็ได้นะได้ damage เพิ่มมันตรงนี้อีกนิดนึงก็ถือว่าโอเค อ่ะไม่สิของโคอี้ไม่ใช่ตัด heal นะทุกคนของโคอี้เป็น block heal เลยคือ heal ไม่ขึ้นเลยนะหากเนาะ แล้วผมก็ buff มาในส่วนของบนของรีน่านะ ดันเนี้ยมันดันที่ค่อนข้างที่จะอึดนิดนึงนะเพราะฉะนั้นปาสคาวเราต้องยิง3รอบนะทุกคน ซึ่งผมอยากจะบอกว่า มันไอทีมของเจนนะมันจะเร็วกว่านะ พอพูดอย่างนั้นผมก็เลย cancel skill ดีกว่าไป buff ในส่วนของไอ้นี่ก่อนแล้วกัน buff โคอี้ก่อนมันจะได้ยิงแรงขึ้นอีกหน่อยนึงเผื่อจะได้2ฉีดนะแต่ผมเคยลองมาแล้วผมว่ายังไงมันก็3ฉีดอ่ะ เนี่ยได้3ฉีดจริงด้วยต่อให้ buff โคอี้หรือไม่ buff โคอี้ผมก็น่าต้องยิง3ฉีดเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อกี้มันไม่ต้อง buff นะ ไม่ต่างกัน โอเค reset skill ของปาสคาวมา ผมน่าจะฉีดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยฮิวก็ได้มั้งแต่ว่าเดี๋ยวฉีดเสร็จต้องตัดฮิวด้วยว่ะไม่รู้เหมือนกันเว้ยเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเลือดไหวผมก็จะตัดฮิวแล้วก็ไม่ฮิวไปฮิวทีหลังทีเดียวเนาะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ ผมก็จะฮิวก่อนโอเค แต่ว่าโอเคดูจากเลือดแล้วไหว ตัดฮิวไป แล้วก็ ฮิวแล้วกัน แล้ว เราก็ตามมาด้วย buff ของบิสกิตเนาะเพราะว่าไม่งั้นปาสคาวเราจะยิงแรงไม่พอ ก็ buff ไป แล้วค่อยยิงของปาสคาวหมายถึงว่าค่อยรี skill ปาสคาวแล้วยิงนะ อ่ะ buff ให้มันสุดไปเลยก็ได้ เอาให้มันสุดไปเลย buff ของลีน่าก่อนด้วยเผื่อมันยิงไม่ตายแต่ผมคิดว่าตายนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก buff เอาชัวร์ไปก็ได้เรา buff เอาชัวร์มาแล้วรอบนึงจะ buff เอาชัวร์อีกรอบนึงจะเป็นอะไรไปใช่ไหม ก็ buff ของลีน่าแล้วก็ตามมาด้วย ปาสคาว รีฉีดแล้วก็ยิงจบๆกันไป มาลี มาละ ก็ตีปอแปะอันเนี้ยมันยังโดนบล็อกคิวอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสนใจแล้วก็ยิงรอบสุดท้ายน่าจะจบละ มารอบที่3บัก ไทยที่เป็นปาสคาว C2 อ่ะมันก็จะเร็วกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าไอ้ skill รีอ่ะมันจะรีได้เร็วกว่านี้แล้วก็เนี่ยจะเห็นปะว่ามันอ่ะ2นาทีกว่านะถ้าเกิดเป็นทีมของเจนอ่ะมันจะได้ประมาณแบบ2นาทีไม่ถึง2นาทีกว่าด้วยซ้ำนะทีมของเจนเร็วกว่า นะครับไป dungeon ต่อไปกันครับ โอเคเข้ามาถึง dungeon เนาะอันนี้ก็เป็น dungeon ธาตุดินเนาะก็แน่นอนว่าใช้เป็นทีมนี้ครับใช้เป็นทีมเหมือนกับในส่วนของไอ้นี่เลยนะคล้ายๆกับทีมที่มันเป็นในธาตุไฟใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันไม่แทบจะไม่บังคับตัวอะไรบังคับแค่ตัวเดียวคืออีวานเนาะ ก็มาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงหน่อยเป็นสัตว์เลี้ยง crit damage ไปเริ่มกัน โอเคเข้ามา dungeon ผมจะบอกว่าบอสตัวนี้เป็นบอสที่อึดมากมีเลือดเยอะมาก ก็เราต้อง buff ให้มันฟูๆไปเลยก็คือบิสกิตล่างใช่ไหมแล้วก็วิกตอเรียล่างบน แล้วก็ต่อด้วยในส่วนของลีน่าไปเลยนะถ้าเกิดทำได้เนาะ แล้วก็ มันเป็นบอสที่เลือดเยอะจริงๆแบบเลือดเยอะอย่างเดียวนะมันไม่ได้ตีแรงมากเนาะแล้วก็ทำ stun เราไม่ได้เพราะติดอีวานอยู่แล้วคือเนี่ยจะเห็นว่าผมตีไปสักแป๊บหนึ่งตรงเนี้ยเลือดมันลดแบบเนี่ย 1.4% คือเลือดมันอึดมาก เพราะฉะนั้น dungeon เนี่ยหนึ่ง dungeon ที่ถ้าเกิดคุณอัพ sniper มาแล้วอ่ะคุณเอา sniper กับลาเชลมาจิ้มจิ้มอ่ะมันก็เลือดลดไวมากเหมือนกันนะด้วยไฟอ่ะประมาณ2นาที2นาทีนิดๆก็จบแล้วครับไม่ได้ต่างจากปาสคาวมากแต่ว่าปาสคาวมันก็ทำตัวเดียวใช่ไหมล่ะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ buff ลีน่าเนาะแล้วก็เป็นปาสคาวฉีดรีฉีด อันนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้จะฉีดรีฉีด3รอบไว้ได้เลย เนี่ยฉีดไว้รอบนึงเห็นว่ามันเลือดเยอะนะแต่ว่ามันแบบ ลดไปเยอะสิไม่ใช่เลือดเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ตายอยู่ดีครับ ไปรี skill แล้วก็เตรียมตัวฉีดอีกรอบเนาะแล้วก็แน่นอนว่าเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องเก็งรอฉีดรอบ3ไว้ได้เลยเพราะมัน น่าจะเสียเวลาค่อนข้างนานแน่นอน แล้วอันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่ถ้าเกิดปาสคาวคุณ C2 เหมือนกันนะ ดีไม่ดีถ้าเกิดแบบ C6 นี่น่าจะ2ฉีดตายได้มั้งเพราะผมฉีดอยู่เลยอยู่กับมินนึงอะแต่ว่าก็เป็นเรื่องอะไรที่ช่วยไม่ได้นะที่ต้องฉีดเหลืออยู่กับมินเนี่ย เพราะว่าไอ้ข้อนั้นก็เป็นหนึ่งในข้อที่ทำยากมากละ แต่ว่าปาสคาวของผมไม่ได้ใส่นี่ด้วยครับไม่ได้ใส่ในส่วนของชื่ออะไรนะ เซตบอสด้วยมั้งก็เลยไม่แรงเท่า ก็แน่นอนว่า run buff อีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ตามมาด้วย skill ปาสคาวทันไหมไม่ทันโอเคพลาดละอันนี้ผมเมื่อกี้ผมน่าจะ buff บิสกิต แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกน่าจะยิงมันตายอยู่ดีนะเลือดมันเหลืออยู่นิดเดียวเองมาก็รี skill โอเค มา ปาสคาวยิง ปืดเรียบร้อยจบ
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
ก็ไม่ได้ยากมากนะสำหรับ dungeon นี้ ยังค่อนข้างที่จะง่ายอยู่ ก็เข้ามาข้างในเนาะก็แน่นอนว่าทีมของธาตุมืดเนี่ยคือใช้ทีมนี้นะคือมันแทบจะเรียกว่าเป็นทีมบังคับว่าเป็นทีมนี้นะเพราะว่า ในส่วนของปาสคาวเนี่ยเราต้องใส่กันแล้วเนาะบิสกิตมา buff ปาสคาวแล้วก็ลีน่าเนี่ยจริงๆเปลี่ยนได้นะเป็นในส่วนของลาเชลก็ได้มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ลีน่าเป็นลาเชลหรือจะเป็นโคอี้ก็ได้อะไรเงี้ยคือมันเปลี่ยนได้ค่อนข้างจะหลายตัวอยู่นิดนึงตรงลีน่าเนี่ยแต่อีก2ตัวเนี้ยมันคือ fix เอาไว้เนาะเพราะว่าตัวนี้ต้องมากัน death ส่วนตัวนี้เอาไว้ลบ buff เนาะ โอเคการ setting skill เนี่ยก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือเป็น buff บิสกิตก่อนเนาะเพราะว่าเราจะรอให้มันใช้ในส่วนของ skill เจาะเกราะของบอสมาก่อนโอเคไหม บอสเนี่ยใช้ skill ลดเกราะมาก็ให้มันล้าง ปุ๊บ skill นี้จะออกเป็น skill ที่2แบบของเราแทบจะเรียกว่าแน่นอนได้เลยนะ ก็ buff ไป ปึ้ง แล้วเราก็ตามมาด้วยในส่วนของเจาะเกราะไม่ใช่เจาะเกราะสิ buff damage เนาะของลีน่า
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
แล้วก็ใช้ skill ข้างล่างอันนี้เพราะว่า skill อันนี้มันลดพลังป้องกันป่าตูด้วย แล้วเราก็จะใช้อันนี้ไปเลยเพื่อที่จะลดพลังป้องกันมันแล้วเราก็ยิงฉีดยิง ไปเลยเจ้าลีโอ มันก็จะแปะไอ้เลือดไหลไปได้นิดหน่อยนะก็ทำ damage ได้ก็หมิ่นนึง ไม่ได้เยอะมาก โอเคไป
พลังของจักรพรรดิ
ก็เกือบครึ่งหลอดยิงอีกทีนึงก็น่าจะเกือบตายพอดี รอบนี้เราจะไม่มีในส่วนของลบ buff แล้วนะก็อันตรายนิดนึงในทางด้านว่าถ้าเกิดใครตัวบาง อันนี้ damage จากลีโอที่มันเป็นไอเลือดออกนะก็จะช่วยเราได้เนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะโจมตีมันทีเดียว2ทีให้ตายได้ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็จะแทบจะเรียกว่าหมดหน้าที่ของปาสคาว ข้อดีของปาสคาวก็คือมันเสกโล่ให้ตัวเองจาก skill ข้างล่างได้นะมันทำให้แบบ
ขอเสียง
ตอนโดนโจมตีอย่างเมื่อกี้มันก็จะไม่ได้ตายทันทีเนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวมันเข้า turn เนี่ยมันก็จะตายละเพราะว่ามันโดนพิษจากในส่วนของลีโอไป2 stack ไอเลือดออกเนี่ยโอเคพอดี
แล้วมาดูการแสดงของฉัน
จบ ในส่วนของดันมืด นั่นก็เป็น dungeon ทั้งหมดนะที่สามารถผ่านได้ด้วยปาสคาวเนาะก็ถ้าเกิดถามว่าอัพมาตัวเดียวแล้วคุ้มค่าไหมเนี่ยคำตอบเลยก็คือมันผ่านได้ทุก dungeon เลยยกเว้น dungeon ธาตุแสงเนาะแต่ว่าดันธาตุแสงอ่ะมันก็ค่อนข้างง่ายแหละคือมันแทบจะเรียกว่าใส่ตัวอะไรได้ขอแค่มีโจ๊กเกอร์ คู่กับในส่วนของโคอี้ก็ผ่านแล้วเพราะฉะนั้นก็นะ มันเป็น dungeon ที่ง่ายที่สุดอ่ะส่วน dungeon พวกนี้ต้องใช้ตัวเฉพาะใช่ไหมยิ่ง dungeon ธาตุมืดอ่ะให้ดูคลิปที่แล้วของผมก็จะเห็นว่า dungeon ธาตุมืดเนี่ยโคตรยากเลยนะถ้าเกิดสมมติจะใช้ในส่วนของตัวม่วงในการผ่านอ่ะ แต่ว่าทีมเนี้ยค่อนข้างง่ายเนาะฉีด2ที3ทีก็จบแล้วครับ ง่ายจริงๆโอเค สำหรับคลิปในส่วนของดันธาตุเนี่ยก็หมดแต่เพียงเท่านี้แหละสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปความรู้แบบนี้ผมจะทำให้มาอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับตึงตึงดึง